tôi tuyệt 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 ตัวเล็กมาเร็วอู้ตัวใหญมาเร็วโอ้ยมินไม่ใส่ที่อตัวเล็กโู้มินไม่ใส่อ้ย้วจังลยนะู้ยนเร็กินเร็วกินเร็วยิ้วจังล้วจังลยเอกินได้หรือเปล

ไกินน,กนุ่มไหมลูกเอาเนี่ยกินนุ่นมเนี่ยโอ้ยตุเยตุนันลูกเอากินนุ่มเร็วนี่เอาเนี่ยกินนมกินนมกินนม